นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ขมเด้อค่ะพี่น้องแซ่บค่ะพี่น้อง ออกหวานๆเนาะค่ะ ย่างเห็ดไข่พี่น้องค่ะย่างหอมหัวแดง ย่างหัวหอมนะคะแล้วก็กระเทียมใส่พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ตำใส่กันค่ะบัดนี้ แล้วก็ใส่ผักแพรวค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่านะคะมื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องเนาะค่ะพาเบิดทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้องคะมากินป่นเห็ดไคค่ะพี่น้องคะ บ้านเล็กเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดไข่เนาะค่ะบางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็สิเอิ้นเห็ดตะไคร้เนาะค่ะพี่น้องคะ ย่างหอมๆค่ะพี่น้องย่างหอมๆแล้วก็ป่นเผ็ดๆจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่เนาะค่ะ มาพร้อมกับพี่น้องหอยหอมเนาะค่ะพี่น้อง หอยหอมหอยหอมเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็เล็กก็เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะค่ะเปรี้ยวหวานมากินมาเด้อจ้ะกินข้าวแลงกับเล็กค่ะพี่น้องคะ อันป่นเห็ดไข่พี่น้องนึ่งข้าวร้อนๆเนาะค่ะโอ้ คุยค่ะพี่น้องคะบัดนี้ หอมคักค่ะพี่น้อง เอาไปย่างก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะ ยังเอาไปย่างยังหอมนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ หอยหอมเนาะค่ะบางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็สิฮ้องหอยเก็ดเนาะค่ะพี่น้อง ฮ้องบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้องคะ บางบ่อนก็ฮ้องหอยหอมค่ะบางหม่องบางบ่อนก็ฮ้องหอยเก็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแฮงค่ะ หมดนี้เลขซื้อนะคะ100ค่ะพี่น้องคะ คนในบ้านเนี่ยแหละค่ะเพิ่นไปเก็บค่ะพี่น้องเพิ่นเอาไปเก็บเพิ่นเอามาขายให้ค่ะ สั่งเพิ่นไว้ค่ะพี่น้องคะสั่งเพิ่นไว้เพิ่นเอามาให้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ขมเด้อค่ะพี่น้องแซ่บค่ะพี่น้อง ออกหวานๆเนาะค่ะ ย่างเห็ดไข่พี่น้องค่ะย่างหอมหัวแดง ย่างหัวหอมนะคะแล้วก็กระเทียมใส่พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ตำใส่กันค่ะบัดนี้ แล้วก็ใส่ผักแพรวค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวร้อนๆเนาะค่ะ ป่นเห็ดไข่เผ็ดๆค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้หันหน้าใส่น้ำโขงค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อหันหลังแต่ใส่น้ำโขงเนาะค่ะ บ่แม่นอีหยังดอกค่ะ แดดมันยังบ่ทันอ่อนค่ะพี่น้องยังแดดอยู่ค่ะ มื้อนี้ค่ำแล้วแดดยังบ่บดจ้ะพี่น้องจ๋า ดึงบ่ได้ซ้ำค่ะ ออกทุกโตนะคะพี่น้อง ออกเบิดไส้เบิดพุงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไม้จิ้มหอยค่ะพี่น้องยาวแหน่เด้อจ้าจักหน่อย อันนี้มันตกลงค่ะฝาละไงมันค่ะ มีแต่โตอ้วนค่ะพี่น้องคะ ข้าวติดมือค่ะ ล้างเห็ดไคค่ะพี่น้องคะเล่นขี้ดินหลายเนาะค่ะ เล่นดินหลายข้าวติดมือค่ะพี่น้องคะ ลืมถือช้อนมานำค่ะพี่น้องคะ เอามาซดน้ำจิ้มเนาะค่ะ บางยานี่พี่น้องคะ <coughs> เสียงอันนั้นไหมคะเสียงแบ่ มันผ่านหน้าสวนมาค่ะพี่น้องต้องแต่งต้องแต่งอยู่ค่ะ บ้านเล็กเพิ่นเลี้ยงค่ะ เลี้ยงแพะค่ะแต่ว่าแถวบ้านเล็กเพิ่นเอิ้นแบ่เด้อค่ะพี่น้องคะ มีอยู่10 กว่าตัวค่ะ เสียงต้องแต่งต้องแต่งอยู่ค่ะบางอย่าง มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวแลงกับเล็กค่ะพี่น้องป่นเห็ดไคหรือว่าเห็ดตะไคร้เนาะค่ะ แซ่บๆกับเล็กเด้อค่ะคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเบิดทุกคู่ทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง รากหอมชูนะคะกินกับป่นเห็ดไคค่ะพี่น้อง หวานๆค่ะพี่น้องค่ะหวานๆหอมๆนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องหอยหอมเนาะค่ะ ทางเล็กเอิ้นหอยหอมค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ อันตับไตไส้พุงมันค่ะพี่น้องบ่ขมเด้อค่ะ ที่แรกเนาะค่ะเล็กก็ว่าย้านมันขมแบบว่าไอ้ตัวไส้ตัวพุงมันย้านมันขมคือหอยขมเฮาหั้นนะคะพี่น้องคะเห็นมันดำๆแบบนี้เนาะค่ะ เห็นมันดำๆแบบนี้เล็กย้านมันขมค่ะบ่ขมเลยค่ะพี่น้องมันหอมค่ะพี่น้อง จังพ่อเพิ่นจะขายราคาแพงเนาะค่ะพี่น้องคะ มันหายาก เพิ่นสิมีแต่ตามภูตามผาเด้อค่ะหอยอันนี้ค่ะพี่น้องคะ สิบ่มีทั่วไปค่ะพี่น้องคะ จะมีตามภูเขาเนาะค่ะพี่น้องตามเพิ่นว่ามาดอกค่ะเล็กก็บ่เคยหาจักเทื่อค่ะพี่น้อง ตุ้ยเห็ดไข่ค่ะบัดนี้ ป่นเผ็ดๆค่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกหอมๆค่ะ อาหารอีสานของบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องคะสุดยอดแล้วค่ะเล็กว่า กินยามใดก็บ่เบื่อค่ะพี่น้องกินได้ตลอดเนาะค่ะ ข้าวติดมือค่ะพี่น้องคะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง หอมแฮงค่ะพี่น้องหอมเห็ดตะไคร้เนาะค่ะ หอมเห็ดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ หอมที่เราเอาไปย่างเนาะค่ะ ย่างหอม ย่างเห็ดค่ะพี่น้องค่ะย่างกระเทียม ย่างพริกเนาะบัดนี้ ลองเอาไปตำเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องหอยหอมนี่ ไปตำสัวเบิ่งคือสิเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ มื้อนี้ฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะฝนบ่ตกค่ะ น้ำหอยพี่น้อง น้ำหอย น้ำหอยถือค่ะพี่น้องน้ำหอยผงใส่ค่ะพี่น้องคะ หอยแบบหวานแห้งค่ะพี่น้องคะ มีแต่แนวแซ่บๆค่ะพี่น้องบ่ฮู้จักสิกินอะไรดีค่ะ น้ำลายอะดีค่ะพี่น้องค่ะ แมงบินไวก็ตามมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาอีกอะค่ะพี่น้องคะแพะ แบะเนาะค่ะแต่งมาอีกอะ พี่น้องคะ ป่นเห็ดไคเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ต้มหอยหอมค่ะพี่น้อง ต้มหอยหอมนะคะ จ้ำแจ่วเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้องคะ ป๊าดโตค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ดีค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ป่นเห็ดตะไคร้เนาะค่ะ หรือว่าเห็ดไค บ้านเล็กเอิ้นเห็ดไคค่ะพี่น้องคะ กับต้มหอยหอมเนาะค่ะพี่น้องคะ เล็กก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง แนวใดก็อย่าเพิ่งฟ้าวถิ่มฟ้าวปะเล็กเด้อจ้ะ ช่องน้อยๆ เล็กซ่าพาจ๊วดค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ